ภายในวันที่ ยี่สิบสาม ถึงวันที่ ยี่สิบ ถึงวันที่ สามสิบ ในวันที่ ยี่สิบสาม ผมได้เอาไม้มาทำการทำสิ่งที่เรียกว่า stick อ่า เอา stick มา และได้ท็อตหนึ่ง โอ้ ลืมไปว่าไม่ทานมันบล็อก ผมได้ค้นหามันมาอย่างยาวนานมาก กว่าจะได้ถ่านเยอะขนาดนี้ โอเค ยัดลงไปเลย ตีเด็ก ยัดยัด นี่เนี่ย อ่า ได้มาอย่างนี้ก็คงจะพอใช้ได้ ลงไปดีกว่า กลับบ้านก็ได้โว้ย ไม่แคร์หรอก ไม่แคร์ ฉันไม่แคร์ บอกเลยว่าฉันไม่แคร์ ก็สวัสดีนะครับคนที่เข้ามา ก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับว่าถ้าสมมุติ เจอกับคุณผู้ชมที่เพิ่งเข้ามาดูผมใหม่ก็ผมก็ขอสวัสดีด้วยนะครับ เงียบที่ตา โอเค ทีนี้ก็หลังจากที่ผมได้ไปนอนเมื่อสักครู่นี้ก็ไปสู่วันที่ ยี่สิบสามเลย เย้ ไป โอเค ตอนนี้ก็ ผมได้วิ่งเข้ามาในที่ โต๊ะเอนซาร์ก็ใช่แล้ว ผมไม่ได้มาทำอะไรหรอก ผมแค่มาเดินเล่นเฉยๆ เดินเล่นรอบบ้านตั้งแต่ อี พี แรก อันนี้ก็ อี พี ที่สอง อันนี้ก็คือ อี พี ที่สองใช่ไหมครับทุกคน และนี่ก็คือ อี พี ที่สองเช่นกัน และผมยังไม่มาแนะนำสวนซุปเปอร์สุดยอด สวนที่ใหญ่ที่สุดที่ผมเคยสร้างมา เพราะปกติผมก็หา fortune ผมก็พยายามหา fortune จนกว่าจะได้นะ นี่ก็คือสวน ที่ดีที่สุดที่ผมเคยทำมานะ อยากได้ trident นะ อยากได้ trident อยากได้ trident นะเฮ้ย ได้ trident หมดแล้วเหรอ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร มันน้อยมาก เนี่ยก็ หมด เอาเก็บไว้กินด้วย อะไรน่ะ ผมเห็นเหมือนเห็นอะไรสักอย่าง โอ้โห นั่นไง ว่าที่นี่ใครเด็ดนะ ไปก่อนเพื่อน ไปก่อนเพื่อน โอ้เอ้ยไม่ได้อ่ะไทรเดน โอเคต่อจากการที่ผมแหลกไปเมื่อสักครู่นี้ก็ ก็ ก็มันแหลกจริงๆอะนะ โอเค ตัดต้นไม้ด้วย ตัดไป ตัดไม่หมดสักต้นสักที ต้องมาตัดที่เหลือตลอด ต้องไปหาต้นใหญ่ๆ เห็นต้นสปูส แต่เราไม่เคยเจอ sapling มันเลยนะ คนขายเล่ร่อนก็ ไม่มีมาขายด้วยนะ ค่อยชอบการเดินโอ้โหน้องสควิด น้องสควิดเวิร์ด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  น้อง สควิดเวิร์ด นอนเกาไม่รอด นอน ไปตัวหนึ่ง ขออีกแบบหนึ่งได้ไหมฮะ ให้กลับมาเป็นใหม่ เย้ รู้ว่าวันนี้เราจะออกเดินทางจะตีเมล มีไอ้นี่ มีมดนี่แล้วก็มันค่อนข้างจะมองเห็นใต้น้ำแบบไม่ลึกมากค่อนข้างจะสวย แล้วก็แถมก็คือเราสามารถว่ายน้ำแบบ super speed ว่ายน้ำแบบ super speed มาก อืมสุดยอด ตัวหนึ่งสินะ ต้องเกิดใหม่ เติมออกซิเจน นี่นะ มาเลย ว่ายน้ำวน อืมมาสิ ฉันมีความเร็วมากแก หายใจไม่ออก รีบกิน เงียบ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  อย่า ก็ตบตีไม่โดน เดี๋ยวหยุดอยู่นิ่งๆแล้วก็ว่ายน้ำพุ่งไปหาดีกว่า ไม่ drop copper ให้ด้วยเพราะใน mod หนึ่งจุดสิบเพราะใน ในอัปเดตเขาบอกว่า สิ่งมีชีวิตที่จำพวกเราจะ drop copper อ้าวลุงหวัดดีลุงสบายดีไหม หวังว่าเขาจะสบายดีนะลุงโอ้โหลุง ลุงค่อนข้างขายของ แพง จนกระทั่ง diamond แค่หนึ่ง บ้านเรามีลาวา แถวบ้านเรามี ลาวาอยู่ไหมนะ โอเคจ้ะ โอเคภายในวันที่ ยี่สิบห้า ถึงวันที่ ยี่สิบหก นี้ผมจะเดินตามไปหา Ender Dragon เพื่อเป็นการ จัดการ Ender Dragon เพื่อไปหาปีกอีเรธา โอ๊ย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 ออกไปก่อนออกไปก่อนโอเคตามมา มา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  มาอยู่ไหนเอ่ยมา มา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 นี่ไงมาไปเลยไปเลยเจ้ามาน้อย กระโดด ปิ้ว อู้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  ลงมาแล้ว หลังจากที่ผมได้ฆ่ามังกรเสร็จ หลังจากที่ผมได้ฆ่ามังกรเสร็จและผมก็ได้ เก็บเรเวล เรเวล เรเวลจ๋า โอเค ฉันไม่สนใจหรอกว่ามันจะครบไหมอะนะ ฉันสนใจอยู่อย่างเดียวก็คือ การที่ฉันได้รอดกลับไป ผมตายอยู่สองรอบ กว่าผมจะชนะเอนเดอร์ดราก้อนได้ อ่า ขุดไป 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 ขุด ขุด เอามาประมาณหนึ่งก็แล้วกันนะ อืม อืม วิ่งไปเลย และผมก็ได้กลับไปทำยาก่อนด้วย ยาวิชั่น ทำยาในวิชั่น ผมไปกลับไปทำยาในวิชั่นน่ะนะ อืม ตกใจนึกว่าจะตกลงไป แล้ว โอเค ทีนี้ก็ วางบล็อกให้กว้าง เอื้อ เจ็บ อืม ครูจ๋าสวัสดีครับครูเดือนสวัสดีครับ
อู้นี่ไหมอู้นี่ไหม
ไม่รู้ ไม่รู้อะไรพ่อนี่ก็
วันเทวาแกตั้งมาสองร้อยสี่สิบ แกยังสองร้อยครับครับแต่น่าน้องจ้าครับมา เอาไว้เนี่ยวันนี้เก้าร้อยเนี่ย
ตัวยะไนวิชั่นก่อน เอ็นซิสเตีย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  โอเคหลังจากที่ผมได้ อีเรธามา แล้วผมก็จะกดใช้มัน ปิ้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นไปสิ อ่าต้องใช้ นี่ อืบเอียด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 
ไปที่ตาล้างนั้นเลยไปห้าร้อยแล้วเบี้ย
เดี๋ยวใส่
ไปที่ตาตาล้างนั้นได้แล้วเบี้ยสามมัน
อยู่ไหนนะ
เลย
อยู่ตรงนี้เหรอ อือหือ